อุ้ย
อืม
คอหัก อีกล่องก็บ่เป็นใจให้ดอก
อืม
มาเบิ่งเพิ่นเลือกกุ้งเลือกซิ่ว ย่างมากกับเน็ตหลุดตกห่าน
ตอนนั้นไอ้ประพาน
ผ้าหน่อยก็มี
เออ
อุ้ย ขอบคุณหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ หลายแต่ปลาขาวหมื้อนี้เนาะ
อืม นี่
กุ้งบ่หลาย
โอ้ย กุ้งโบปั้นไหน
อืม
บ่ เปลี่ยนลงไม้ก่อน มืออื่นไหม
อืม
โอ้มือแรง ทำมาใหญ่มองเรื่อยๆมันก็ได้
ก็ใหญ่เลยแล้วก็ใส่หลายมันเกลียด
อืม นี่ก็ที่ล้วนก็ล้วนเอาหลี
อืม ซิวล้วนก็ล้วนคักเออ มันก็ได้หลายอยู่นั่น
ก็เป็นอย่าง เก็บเอา
อืม อันนี้คือกุ้ง กุ้งฝอย กุ้งสดสด
กินเค็ม
กำลังเลือกกุ้งเลือกซิว
หมูอันใดลูกนกเป็ดสามตัว
เอา
ขังไว้ใน ขังไว้ในอันนี้เนี่ย วานี่เพิ่นเขาเอาไปหน่อยก็ไปปล่อยใส่กันมาเพิ่นตีกันเนี่ยพวก
อืม
ตัวหน่อยๆเนี่ย
โอ้
ขังใส่กันเพิ่นเราตีกัน
ปลาใหญ่ปลาหน่อยก็ได้ผสมมา
อืม
แล้วจังค่อยเก็บเอาเนาะบัดนี้เนาะ
อืมเป็นที่เก็บเอา ทำนี่แล้วอืม
บางเทื่อมันก็ได้หลายแล้วแต่
แต่บรรยากาศ
อืม อันนี้เดี๋ยวก็ติ้งเคียงก็บ่ได้ตกห่าน ย่างออกจากเฮือนแน่ก็ตก มันหลุด ตัวนี้กล้วยไก่เฮือนเนาะทางงามเนาะนี่เนาะ
อืม ว่าไปหา
มันได้น้ำไหม
คืออยากกินของหวานเนี่ย
เขาละมางนะ
เออ เห็ดใส่ใบตอง
อืม มาก็จะคัดออกแบบนี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ มื้อนี้พาเลาะมื้อนี้
นาทีเฮ็ดนี่ล่ะเนาะ
อืม
ก็มี เฮ็ด
มีแหน่อยู่
มีอยู่
ได้ท่อกันเลยกุ้งกับปลา
กุดกับป้าทำกับซ้ำกัน เป็นเป็น กุดป่า
อืม มื้อนี้ใส่อยู่กุดกวางหรือใส่อยู่ไส
กุดกวง
ทาง ไอ้นั่นเด้กกบก
ทั้งไปบ่ฮอด
ไปไปบ่
ม่วงกกม่วงแม่
กกม่วงอะนะ
เออ
กกม่วงมันก้อยคือฮอดกกบกมา
เออ
ห้องพ่อใหญ่อันนั้นติ
หน้าพวด
อืออือ
มันก็ อันนี้
แถวนาควรน่ะ
เออ โอ้ยเชื่อมันหมดจะไว้ครับจักกินหัวบ่กินหัว
แม่นว่ะ มันต้องเป็นพุ่มๆจังหน่อยมันจังหัวเป็นบ่เป็น
อืม
ก็ใส่หลายเจ้าอยู่ได้บัดนี้ยายเลดได้ใส่บ่
จักว่า ไม่ใส่บู
มาแล้วเพิ่นก็สิคัดออกแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง
อันนี้มันถอนมือ
คัดปลาออก กุ้งขายแต่กุ้งปลาขายแต่ปลา ขอบคุณ